สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้าอำนะฮะวันนี้ผมจะพามาดู วิธี ไอ มันจะมีคำถามว่าแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยชาร์จแบตยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าชาร์จแบตยังไง อ่ารถไฟฟ้านี่นะครับ Sleek Type V นะครับ Type V ก็คือ เป็นน่าจะเป็นตัวท็อปที่เป็นเพลาแล้วนะ เพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น จี ที ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นโซ่ อ่าอันนี้ราคาก็อยู่ประมาณเกือบแสนสองครับ ถ้ามีส่วนลดอะไรก็ประมาณแสนต้น แต่อันนี้ผมได้มา อ่าไม่ถึงแสนครับมีโปรโมชั่นพิเศษพอดีมันเหลือสองคันสุดท้าย อ่าจะพามาดูว่าชาร์จแบตยังไงนะครับวิธีชาร์จแบตก็คือ เอ่อเนี่ยครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะก็แค่แกะออกมาแล้วก็ขัน อ่าแล้วก็เวลาจะชาร์จก็ต่อจากรถก่อนแล้วก็มาต่อตรงนี้ เอ่อ ชาร์จก็ง่ายๆครับก็แค่เสียบปลั๊กแค่นั้นเอง อ่าอันนี้เครื่องชาร์จนะ เอ่อเครื่องชาร์จก็จะเหมือนทั่วๆไปแต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ขั้วสายมันเนี่ย จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ อ่าถามว่าชาร์จแบต ชาร์จแบตได้กี่ลูกนะครับสำหรับตัว Type V นะฮะอันนี้เป็นตัวตัวที่สองนะ เนี่ยนะครับก็อันนี้แบตหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ แบตลูกที่สองนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่า เวลาชาร์จแบตเนี่ยก็จะเข้าทั้งสองจะมีไฟเดินเดินเดินเข้านะครับ อ่าวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้าใครมีเครื่องชาร์จหรือว่า ต้องการความเร็วในการชาร์จนะอันนี้พอเราชาร์จมาปุ๊บใช่ไหมสายมาตรงนี้มันก็จะแยกเป็นสองฝั่งแล้วก็ค่าเฉลี่ยกันนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบว่า ให้ไฟเนี่ย มันเข้าเร็วก็ง่ายๆครับซื้อเครื่องชาร์จใหม่มือหนึ่งประมาณสี่เกือบเกือบสี่พันห้านะ อันนี้ราคา ราคาอัปเดตอยู่ที่อ่าสองพันยี่สิบสามวันที่ อ่าเดือน มิถุนายนนะครับผมเพิ่งถาม ไลน์แอดไปก็ประมาณสี่สี่ห้า สี่สี่เก้าศูนย์นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ อีกวิธีหนึ่งวิธีก็คือเนี่ยครับก็คือ ก็ชาร์จแบตตรงนี้ได้เลย นี่นะฮะ นี่ก็เอาก็เอาสายตัวเนี้ย มาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย ก็มันมีสองวิธีครับก็คือถ้าถ้ามีเครื่องชาร์จสองอันก็เสียบได้เลยก็ก็จะไวหน่อยนะครับ เนี่ยเนี่ยแล้วก็อันนี้ขั้วแบตก็จะเป็นแบบนี้ จะมีขาของมันอยู่นะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับก็กดเข้าไปเลย เนี่ยนะฮะอ่าสำหรับวิธีชาร์จแบตนะครับก็มีคนถามเวลาผมขี่ไปไหนก็เขาจะถามว่าพี่แล้วชาร์จแบตยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ได้คำตอบแล้วนะครับ อันนี้รถจดทะเบียนได้นะครับ ต่อภาษีได้ภาษีน่าจะห้าสิบบาท ภาษีถูกเนี่ยฮะมีป้ายทะเบียนครบ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ขี่มาน่าจะสามเดือนละประมาณ เกือบเกือบ พอขี่มาน่าจะประมาณเกือบเกือบเอ่อ เดี๋ยวนะ ขี่มาน่าจะประมาณ ตัวนี้น่าจะไม่ก็ เนี่ยนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบโลนะครับ สำหรับวิธีชาร์จแบตก็ประมาณนี้นะครับ